เราเคยประกาศกฎอัยการศึกในกรุงเทพมหานครและหลังจากนั้นก็มีการยึดอำนาจตามมาคุณอภิสิทธิ์ก็เป็นคนหนึ่งที่ถูกเรียกเข้าไปหลังจากที่
ถูกต้อง
มีประกาศกฎอัยการศึกในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
แล้วก็เรียกบรรดานักการเมืองระดับหัวหน้าทั้งหลายเข้าไปอยู่ที่สโมสรกองทัพบกวิภาวดี
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับปี57เนี่ยก็ผมจะพูดเสมอว่าผมได้เห็นการยึดอำนาจสดไม่ต้องดูผ่านทีวี เพราะว่าท่านประกาศยึดอำนาจต่อหน้าเลยตรงนั้นการใช้ อำนาจในการประกาศกฎอัยการศึกเนี่ยตามรัฐธรรมนูญเราเนี่ยจะมี2แบบ นะครับแบบหนึ่งคือประกาศเป็นการทั่วไปอันนั้นต้องเป็นพระบรมราชโองการที่จะประกาศแต่ว่ามันจะมีการให้อำนาจผู้บังคับบัญชาในพื้นที่ประกาศเฉพาะพื้นที่แล้วค่อยไปขอความเห็นชอบจากรัฐบาลในภายหลัง
ทั้งประเทศ
นะครับปี57เนี่ย ก็คือผบ.ทบ.ขณะนั้น นะครับก็มีการใช้อำนาจในลักษณะเฉพาะพื้นที่ตอนนั้นก็มีการโต้แย้งอยู่ว่าเป็นการใช้ ถูกต้องหรือไม่ความหมายคือมีจลาจลแล้วมีสงครามมีการต่อสู้มีอะไรแล้วประกาศเพื่อให้ทหารเนี่ยมีอำนาจในการไปจัดการ
แล้วตอนนั้นผบ.ทบ.อ้างว่าอะไร
ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแม้แต่ในตัวคำประกาศเองเนี่ยใช้คำว่า มีแนวโน้มที่จะเกิดความรุนแรง ขึ้น ซึ่ง ในทัศนะของหลายๆคนคือมันไม่ได้เข้าเงื่อนไข